มะยงชิดพี่น้อง ผลไม้ตามฤดูกาล อันนี้สั่งมาจาก นครนายกค่ะ มาจากนครนายกนะคะ สวนของเพื่อนพี่น้อง สวนของเพื่อน อันนี้ฮอตตะมาหอด เดี๋ยวสิ แกะเบิ่งพี่น้อง มะยงชิด สวนป้าอ้วนนครปฐมนะคะ ผลไม้ตามฤดูกาล สินค้าเน่าเสีย กรุณานำส่งทันที อันนี้ขันมันเสียเพิ่นก็รับเคลมให้พี่น้อง อ่ะ มาเบิ่งกันเลยพี่น้อง มะยงชิด เห็นเพิ่นส่งมาบอกแต่ มือว่านนี่มือว่านมือก่อนนี่พี่น้อง สองมือเนาะสองมือก็มาฮอด มาเบิ่งว่าข้างในมันสิเป็นจั่งใด สวนของเพิ่นก็ปลูกหลายอย่างหลายแนวพี่น้อง ปลูกมังคุด มะยงชิด แล้วก็ ผลไม้อื่นๆหลายอยู่พี่น้อง หลายอยู่ค่ะสวนเพิ่นก็ กว้างขวาง เพิ่นก็จำหน่ายผลไม้ตามฤดูกาลเด้อพี่น้อง นี่ เปิด เปิดมาชมกัน มาชมกันมาชมกัน พี่น้องโอ้สวยงาม สวยงามมากค่ะ ยังสวยๆบ่เสียเลยพี่น้อง ลูกใหญ่ใหญ่ก็ไข่ไก่อีก ไข่ไก่เบอร์ศูนย์เนาะ อันนี้ไซส์ใหญ่สุดนะคะ สั่งไซส์ใหญ่สุดพี่น้อง ไซส์ใหญ่สุดค่ะ พี่น้อง ป๊าด ลูกใหญ่ครับ ลูกใหญ่ๆ สุกกำลังกินเลยสวยๆ ลูกใหญ่ๆสวยๆกำลังกินเลย งามครับพี่น้องนี่ นี่ห่อไว้ด้วย อันนี้น่าจะยังไม่สุกเท่าไหร่นะ แต่ว่าข้างนอกนี่ พอกินเลยพี่น้อง อันนี้ก็ราคาพิเศษพี่น้อง อันนี้ราคาพิเศษ ให้พิเศษสำหรับเพื่อน อ่า ทั้งร่วมค่าส่งเรียบร้อย ทั้งหมดนี้หนึ่งพันบาทค่ะ หนึ่งพันบาทนะคะ สี่กิโลพี่น้อง ไซส์ใหญ่ๆ ใส่เบิ่มๆเลยพี่น้อง เดี๋ยวลองชิมเบิ่ง เดี๋ยวไปล้างแป๊บหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวสิชิมเบิ่ง ล้างมาเรียบร้อยพี่น้อง เดี๋ยวชิมค่ะ อืม หวานพี่น้อง หวานอมเปรี้ยวนิดๆ รสชาติดีค่ะ อันนี้ มะยงชิดจากสวน นครนายกเลยเด้ค่ะ สั่งตรงจากนครนายก อร่อย หวานกรอบพี่น้อง อมอมเปรี้ยวนิดๆ ไม่ถึงกับเปรี้ยวมากนะ หวาน หวานอมเปรี้ยวนิดหน่อยค่ะ นักไปทางหวานพี่น้อง แซ่บ อืม อร่อยมากค่ะ บ่มีลูกเสียเลยพี่น้อง ดีหมดเลย ดีหมดทุกลูกเลย สวยๆพี่น้อง สวยๆ มะยงชิดจากนครนายกนะคะ จากสวนป้าอ้วนค่ะ สวนป้าอ้วนนครนายกนะคะ พี่น้อง สุดๆค่ะ หวานหวานมะยงชิดหวานหวาน รสชาติดีพี่น้อง นี่ค่ะ มีแต่หน่วยสวยๆ คัดมาอย่างดีเลยพี่น้อง จากนครนายกถึงจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วนะคะ นี่ค่ะ มะยงชิด หวานหวาน แซ่บๆพี่น้อง